สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ ฮานอยเข้าสี่น้อยอยู่เนาะพ่อมื้อนี้เนาะ
ครับ
เข้าสี่น้อยอยู่ โตชุดวินก็เข้าดีมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
ชุดวินเข้าเบิดแอแลดนะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดู ชุดวิน 4774 0770 8778 5665 เข้าเบิดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา ถือว่าโอเค นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงเลย เข้าดี เข้าดี แตกดี เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปต่อ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อเลยค่ะ จ้า เลขหลักตัวใดพ่อคะ
78901
78901 ตัวประกบ 2 3 4 5 6 จับคู่ 72 73 74 75 76 82 83 85 86 92 93 94 95 96 02 03 04 05 06 12 13 14 15 16 ชุดวินตัวใดพ่อ
ชุดวินมัน 48129
48129 เอาขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จากตัวเลขแนวทางของพ่อพรมหลังจากที่เขา ซีน้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มื้ออื่นไปต่อเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขแนวทางของวันที่ 25 มิถุนายน 2566 เลขหลัก 78901 ตัวประกบ 23456 จับคู่ มี 72 73 74 75 76 82 83 84 85 86 92 93 94 95 96 02 03 04 05 06 12 13 14 15 16 ชุดวิน 48129 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมกับท่านผู้ชมค่ะ เอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่ตัวเลขแนวทางเขาดีคักมื้อนี้
ครับมันก็เพื่อนก็สิเขาเราต้องเคยเขาดีแล้ว
จ้า
สังเกตเบิ่งเลขตัววินนั่นจับคู่วันที่วันมัดแอดแลดเลย ตัว บ่วินกับเขากันละว่า
จ้าบ่วินก็เขาวินก็เขา
ซ้ำกันมัด 7447ก็ซ้ำ656ก็ซ้ำ
เออแม่น
1ก็ซ้ำ
มื้อนี้คันไผถือตัวหนึงคือแล้วตัวหนึงเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดีเลย
ออกมือตัวออกแต่ออกเดียวกันหมดแล้วรถ
<laughs>
เพื่อนก็บอก
บอก
ก็ยินว่าจังซี่แหละก็มันได้เข้าแล้วก็เข้าไปเรื่อย
จ้า
เล่นอาจสิบนล่างบนล่างมาหมดก็ได้
ค่ะ
ก็บอกว่าเตกเนาะแต่ละมื้อบ่คือกันที่สูตรก็สูตรเข้าละ
แม่นแม่นอยู่พ่อ
ไอ้ที่นึงก็เข้ายากกว่านึงก็เข้าง่ายง่าย ฮะผู้ซื้อก็กัน มีผู้ซื้อมันก็ถือกันว่ากันบ่ซื้อมันก็บ่ถือกันเนาะ
ค่ะ
ซื้อไปมันก็ถือของซื้อแล้วบ่ถือน้อยก็ถือหลายล่ะ
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
ตัวละบาท2 บาทไปพอได้ฟังเก่าแต่ว่ามันเป็นตาเสือหรอกมันเขาดี ครับมันก็มีเท่านั้นเท่านั้นเนาะบ่มีหยังหลายดอกมันก็เขาดีเนาะ ครับมีเท่านั้นแหละ
บนล่างเลขตัวเดียวกันที่พ่อ
บนล่างเลขตัว
เขาดีตัว
นี่
<laughs> โอ้ยจังสี่ก็มี
6 5 2ก็เขาตัวเดียว
7 จ้า 6556 7447เด้อออกสี่ก็ดีคือกัน คนถืออย่างหนึ่งคือซื้อตัวหนึ่งแล้วก็แล้ว บนล่างไปเลย สบายสบายเลยเอาท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางกะ ตามที่พ่อให้สูตรมามื้อนี้สูตรเต็ม ได้เทิงน้อยเทิงซีน้อยเทิงน้อยกาชาด ลาวสตาร์ก็ออก อยู่นำของพ่อนี่เบิดเลย ชุดเต็มนี่เลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟซี นำไปซื้อได้เบิดมื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ ได้เบิดมื้อเลย มื้อ
จ้า เอาท่านผู้ชมพิจารณาเลย ตามนี้ค่ะท่านผู้ชมขา บ่ผิดผิว บ่มีให้ตกใจเลย เข้าทุกมื้อ อย่างน้อยๆ บ่ต่ำกว่าสองน้อย ประกันได้เลย ผู้ลางคนว่าเลขหลาย หลายก็คัดเอา หลายก็เลือกเอาค่ะท่านผู้ชมขา จักเฮ็ดจั่งใด มันต้องเฮ็ดไว้หลายปานนี้ เพราะว่ามันสี่น้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สี่น้อยบนล่าง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ห่วย ลาวพัฒนาต่อเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวหนูโทรหาพ่ออีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ลาวพัฒนาพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ เอา ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ พ่อ เดี๋ยวหนูโทรหาพ่อใหม่เนาะพ่อเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ทันได้เต็มเวลา แอดก็เลยสิเอาของเจ๊นางใส่นำพร้อม ตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง มื้อนี้ก็เข้าสี่น้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าสี่น้อยนี่ค่ะ 56 56 87 47 74 โอ้ย เข้าสี่น้อยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามื้ออื่นก็สิเข้าสี่น้อยคือกัน วิ่งรูด 4 กับ 1 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขจับคู่ก็มี 41 45 41 เอ้ย 48 45 41 01 12 87 81 44 23 89 90 11 แอดมีเลขสามตัวให้พร้อมนำพร้อมค่ะ มันแม่นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ มื้อนี้ยังไปเข้าลาวสตาร์นี่ 105 501 ลาวสตาร์ เอาท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง ตัวเลขแนวทางสามตัวมี 872 438 983 กับ 216 นะคะ มันแม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้ถืกสามตัวเพิ่นได้หลายเติบด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึง เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของเจ๊นางข้างนี้ ของพ่อพรหมข้างขวาเนาะค่ะเนาะ นำไปพิจารณาเบิ่ง ตัวเลขที่คือกันก็มี 48 เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเห็นก่อน 48 84 ตัวเลขที่คือกัน คือกัน ตัวใดอีก 87 บ่มี 23 บ่มี 09 บ่มี โอ้ย ก็ตรงกันหน่อยโตแท้เนาะบาดนี้ ตรงกัน 84 ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮ็ดจั่งใดเนาะ 45 บ่มี 14 เออ ตรงกันสองตัวอยู่ ตรงสองตัวนะคะ 14 กับ 48 81 ก็บ่มี เอาท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางที่ขีดเส้นใต้คือตัวซ้ำกันกับของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ สิแม่นหรือบ่แม่น สิเข้าหลายน้อยหรือบ่หลายน้อย มื้ออื่นเจอกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ